สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็สิพามากินแนวแซ่บๆกันอีกแล้วเด้อค่ะ นอกจากตำบักหุ่งแล้วก็ลวกเส้นจันทน์ มื้อนี้เฮาก็สิมีทอดไก่แดดเดียวนำค่ะ มื้อนี้เฮ็ดเป็นอกไก่แดดเดียวเด้อค่ะ เอามาทอดค่ะ อกไก่ทอดเหลืองๆกรอบๆทางนอกเด้อค่ะ ทางในก็นุ่มๆฉ่ำๆปุยๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็มีหนังไก่กรอบค่ะ เป็นหนังไก่แดดเดียวทอดให้อีหล่ากินเป็นอาหารยามมื้อเช้านำเด้อค่ะ ไปค่ะ เฮาไปลงมือเฮ็ดกันเลยค่ะ มื้อนี้ก็สิใช้เป็นอกไก่เด้อค่ะ ที่เพิ่นติดหนังมานำ ใส่ทั้งหมด 3 กิโลค่ะ อันดับแรกเด้อค่ะ เฮาก็จะมาแยกหนังไก่เนาะค่ะ ออกจากเนื้อไก่ค่ะ แยกส่วนหนังออกจากส่วนอกเด้อค่ะ เพราะเฮาจะแยกหมักแยกตากเนาะค่ะ แล้วเฮาก็มาหั่นค่ะ หั่นในส่วนของเนื้ออกไก่เด้อค่ะ มื้อนี้จะหั่นเป็นริ้วๆค่ะ ก็จะบ่หั่นชิ้นใหญ่เด้อค่ะ เพราะว่าเวลาหมักจะได้เข้าน้ำเข้าเนื้อกันเนาะ หรือว่าไผสะดวกสิหั่นเป็นแว่นเป็นแผ่นก็ได้เด้อค่ะ ตามใจเลย ก็หั่นไว้แบบนี้ล่ะค่ะ หั่นทั้งหมดล่ะค่ะ ในส่วนของเนื้อก็หั่นเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ บัดนี้เราก็มาหั่นในส่วนของหนังค่ะ หนังไก่เนาะค่ะ หั่นเป็นริ้วๆคือกันค่ะ เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ ในส่วนของเนื้อไก่แล้วก็หนังไก่ บัดนี้เราสิไปเริ่มหมักกันค่ะ อันดับแรกสิหมักเป็นเนื้อไก่ก่อนเด้อค่ะ เนื้อส่วนอกไก่เนาะค่ะ เนื้ออกไก่ 3 กิโลนี่เราก็จะใส่เกลือป่นลงไป 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ผงรสดีรสไก่ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ อันนี้กระเทียมก็ตำไว้ประมาณ 10 กีบเด้อค่ะ ตำพร้อมเปลือกเด้อค่ะ แล้วก็น้ำตาล 1 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็แต่งสีเพิ่นด้วยซีอิ๊วดำหวานนะคะ นิดหน่อยค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลา 1 ช้อนโต๊ะค่ะ สูตรนี้สำหรับเนื้อไก่ 3 กิโลเด้อค่ะ หมักคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ แล้วก็เติมเป็นน้ำมันพืชลงไปค่ะ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะเด้อค่ะ สิใส่เป็นน้ำมันงา น้ำมันรำข้าว หรือน้ำมันบักกอกก็ได้ค่ะ ตัวนี้สิซ่อยเพิ่มให้เนื้อไก่เฮาบ่แห้งเด้อค่ะ ให้เนื้อไก่เฮาชุ่มฉ่ำเนาะ หมักแบบนี้เลย ในส่วนของหนังไก่เด้อค่ะ บัดนี้ หนังไก่เฮาก็ใส่ผงรสดีรสไก่ค่ะ ประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ ใส่นิดหน่อยก็พอค่ะ เดี๋ยวเพิ่นสิเค็มเนาะ หมักเข้ากันเรียบร้อยแล้วก็เอาไปตากแดดจัดๆค่ะ มื้อนี้สิตากแดดหนึ่งเด้อค่ะ อันนี้ก็ตากผ่านไปประมาณ 6 ชั่วโมงเด้อค่ะ ก็จะได้เป็นเนื้อไก่แบบนี้ แล้วก็หนังไก่แห้งๆแบบนี้เลยเด้อค่ะ จากนั้นก็สินำมาแพ็คเป็นแพ็คสูญญากาศค่ะ เนื้ออกไก่ 3 กิโลกับแพ็คสูญญากาศเป็นแพ็คละครึ่งกิโลได้ทั้งหมด 3 แพ็คค่ะ อันนี้ก็เตรียมไว้ขายนำเด้อค่ะ แล้วก็เก็บไว้กินนำค่ะ ก็เนื้ออกไก่ส่วนหนึ่งเด้อค่ะ ประมาณ 2 ขีดกว่า ก็เอามาทอดให้เด็กน้อยค่ะ เอาลงไปทอดในน้ำมันไฟกลางเด้อค่ะ คุมไฟให้ดีเด้อ เพราะว่าเนื้ออกไก่เฮาหมักน้ำตาลค่ะ เดี๋ยวเพิ่นสิไหม้เนาะค่ะ ถ้ามีน้ำตาลนี่จะไหม้ได้ง่าย ทอดไฟอ่อนๆใจเย็นๆค่ะ ให้เพิ่นเหลืองกรอบแบบนี้เลยค่ะ เหลืองๆกรอบๆแบบนี้เลย หอมๆเด้อค่ะ ตักขึ้นพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ มื้อนี้เราก็สิกินกับตำบักหุ่งแซ่บๆเด้อค่ะ การตำบักหุ่งนี่ก็ตำให้เบิ่งหลายคลิปแล้วเด้อค่ะ มื้อนี้ก็บ่ได้ตำให้เบิ่งเนาะ ย้านเบื่อเนาะ แล้วก็เป็นลวกเส้นจันทน์นำค่ะ เป็นเส้นเล็กเส้นจันทน์เนาะค่ะ แล้วก็เนื้ออกไก่แดดเดียวเราค่ะ ที่ทอดเหลืองๆกรอบๆเนาะค่ะ ก็มาวางท็อปลงไปเลย อันนี้ก็สำหรับเด็กน้อยเด้อค่ะ สำหรับอีหล่าใหญ่อีหล่าน้อยไปกินหลังเลิกโรงเรียนค่ะ ก็พากันกลับจากโรงเรียนก็สิพากันหิวโซเด้อค่ะ แม่ก็เตรียมแนวกินไว้ให้ มื้อนี้ก็สิได้แนวแซ่บๆค่ะ ตำบักหุ่งแซ่บๆ เนื้ออกไก่แดดเดียว แล้วก็ลวกเส้นจันทน์ค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งเนื้อข้างในของอกไก่แดดเดียวเด้อค่ะ ข้างนอกมันจะกรอบๆเนาะค่ะ ข้างในก็จะนุ่มๆปุยๆค่ะ ถ้ามักสูตรนี้รสชาติก็จะพอดีเด้อค่ะ เนื้อปุยๆแบบนี้เลยค่ะ มาค่ะ มาแซ่บๆนำเด็กน้อยค่ะมื้อนี้ อ้าว ลุยค่ะ ไก่แดดเดียวค่ะ ชิมไก่แดดเดียวให้คุณแม่หน่อย
มา
มา ปิ้งกัน
โอ้โห
<laughs> อร่อยไหม
เอาตรงนี้ไป
ปกติคนนี้จะไม่ชอบอกไก่ อันนี้เป็นอกไก่นะเนี่ย รู้ไหมเนี่ย
น้ำมัน
เนื้ออร่อยค่ะ อร่อยใช่ไหมลูก กินเล่นได้เลยเนาะ
อร่อย
ไม่เค็มมากเนาะ
ไม่เค็มนี่อีกแล้ว มาอีกแล้ว
มาอีกแล้วนะคะ ส้มตำแล้วก็ลวกเส้นเล็กค่ะ กินกับอกไก่ อกไก่แดดเดียวของเราค่ะ แซ่บๆเล็กน้อยค่ะมื้อนี้
อันนี้เป็นหมูเจียงไฮ้
นี่หมูเจียงไฮ้ นี่หมูกรอบ เอื้อยซื้อมา อันนี้อกไก่แม่เฮ็ด
อันเนี้ยอร่อยสั่งได้
อร่อยสุด สั่งได้อีกแล้วค่ะ แม่ก็ทำขายด้วยค่ะ
อันนี้คือหนูชอบสุด เพราะว่ามันแบบ
ไม่มันเนาะ
อร่อย
ไม่มัน มันเนื้อแห้งไหมคะ
แห้งดีค่ะ แล้วมันก็แบบแห้งแต่ว่ามัน
ฉ่ำๆข้างใน อ๋อ เออ มันฉ่ำข้างใน โอเคค่ะ แซ่บๆค่ะ
แล้วยิ่งแบบกัดนะคะ ขออนุญาตต่อ
<laughs>
มา
คนหน่อยหิวข้าว <laughs> โอเคค่ะ เอาให้เพิ่นกินแซ่บๆ
จิ๋วมาก
อันนี้แม่ก็อดใจบ่ไหวเด้อค่ะ นั่งจ้องอยู่โดนค่ะ ว่าสิบ่กินตำบักหุ่งแล้วเนาะ เพราะว่าท้องไส้บ่ดี แต่มื้อนี้ก็ตำแซ่บค่ะ แต่ว่าบ่เผ็ดเด้อค่ะ อกไก่นัวๆ กินกับตำบักหุ่งนัวๆ เส้นจันทน์นิ่มๆ โอ้ย เข้ากันค่ะ แซ่บหลาย ขออนุญาตใช้มือหยุมเด้อค่ะ กินส้มตำ ตำบักหุ่งนี่ต้องใช้มือหยุมเนาะค่ะ จั่งสิถึงใจ แล้วก็จัดขนมหวานให้เด็กน้อยค่ะ ฟรุตเค้กที่เฮ็ดไว้เมื่อวานนี้เด้อค่ะ อันนี้ก็มาให้เด็กๆค่ะ แก้เผ็ดค่ะ อีหล่าใหญ่ก็บ่สะใจกับความหวานเด้อค่ะ เพิ่นก็โรยน้ำผึ้งลงไปบนฟรุตเค้กอีกค่ะ เด็กน้อยกับของหวานเป็นของคู่กันเนาะค่ะ บ่ต้องห่วงเรื่องสุขภาพเด้อค่ะ เพิ่นบ่ได้กินเป็นประจำดอกค่ะ พวกขนมหวงขนมหวานนี่ นานๆกินทีค่ะ
กินกับพี่ตอง
ถูกใจกันใหญ่เด้อค่ะ เห็นลูกกินอิ่ม เห็นลูกมีความสุข เห็นลูกกินแซ่บ แม่ก็มีความสุขนำเด้อค่ะ มื้อนี้ก็สิให้อีหล่าใหญ่เพิ่นลุยเต็มที่เด้อค่ะ เพราะว่ามื้ออื่นเพิ่นก็สิไปอ้อมฮั้วแข้วเพิ่นเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นหนังไก่ค่ะ หนังไก่แดดเดียว ทอดให้อีหล่ากินค่ะ ทอดให้อีหล่ากินเป็นอาหารเช้าของเพิ่นเนาะค่ะ หนังไก่แดดเดียว ตากแห้งๆ เวลาทอดมันก็จะฟูๆ กรอบๆ เหลืองๆ จั่งซี้ล่ะค่ะ รสชาติก็พอดีเด้อค่ะ บ่เค็มเกินไป จัดเป็นเมนูมื้อเช้าให้อีหล่าค่ะ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ เนาะค่ะ หนังไก่กรอบๆ นัวๆ เข้ากันคักค่ะ กับข้าวเหนียวร้อนๆ แซ่บค่ะ อีหล่าน้อย อีหล่าใหญ่แซ่บทุกอย่างค่ะ ที่อีแม่เฮ็ดเนาะค่ะ
อร่อยมากค่ะ
ค่ะ สำหรับคลิปมื้อนี้เด้อค่ะ เฮ็ดหนังไก่แดดเดียว เฮ็ดอกไก่แดดเดียว ก็หวังว่าสิถูกใจทุกๆ คนเนาะค่ะ ก็หวังว่าสิชอบกันเนาะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจติดตามรับชมกันตลอดมาค่ะ สวัสดีค่ะ